ลูกพี่ครับ
ครับผม
ฤดูกาลหน้าลูกพี่มีแผนทำรถแห่ให้ลูกค้ายังไงครับ
โอ้โหก็มีการคิดไปเยอะก็ต้องฟังก์ชันการใช้งานบนรถแห่เนี่ยอยู่ในหัวเยอะมากแต่ปัญหาตัวนี้คือเวลาการทำมันมันบีบรัดเราทุกอย่างคือรัดทุกอย่างคือหนึ่งห้าเดือนออกงานเงี้ยมันยากในการทำงานแต่ปีนี้เราก็มีฟังก์ชันอันนี้แหละมาใส่ฟังก์ชันนี้ก็คิดไว้ประมาณสองปีนะคนออกแบบเนาะสองปีแล้วแต่เรามีเวลาทำเพราะว่าหนึ่งเวลามันน้อยอันนี้มีคันหนึ่งโหลดท้าเอามาให้ทำก็คือให้เวลา
ครับ ครับ อืม ครับ
ห้าหก เดือนทำเลยว่าแต่ได้ฟังก์ชันใหม่เราก็สามารถทำให้ได้
อ๋อ ก็คือคันแรกที่จะทำใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เขาเรียกที่ทำตามจริงเอกซาวด์ว่าจะทำแหละแบบนั้นน่ะแต่มันทำไม่ได้
ครับ ทำไมครับ
เวลามันไม่มีเวลามันน้อยคือปัญหาตรงนั้นสูตรนี้ก็เป็นสูตรแบบตอบโจทย์ทางด้านงานเวทีทางด้านจอดแห่อยู่คันเดียวกัน
ครับ
พี่ออกแบบมาน่ะคือมีครบทุกอย่างทุกอย่างเหมือนกับเวทีแหละไปไปดูกันฟังก์ชันมีอะไรบ้าง สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ยี่สิบสอง สามที่ผ่านมาก็เป็นเวทีลิ้นชักธรรมดากระท่อมเนี่ยฟังก์ชันนั้นก็จะเป็นเวทีลิ้นชักมากระท่อมข้อดีคือเวทีลิ้นชักคือเวลาเราแห่เราก็สามารถดึงเวทีไม้คันนี้ออกมาเวทีกันดูได้เวลาเล่นเราสามารถดึงไปอย่างนี้ได้เวทีลิ้นชัก
ครับ อืม
แล้วก็จะมีเวทีไฮดรอลิกเปิดปีกขึ้นตรงนี้เพื่อรับในการเล่นแล้วก็ใส่ไฟ
ครับ
จะประมาณนี้สำหรับสำหรับปีที่แล้วก็มีตู้หมุนหน้าหมุนหลังตู้ยื่นที่เราเสริมมานั่นนะเป็นอย่างนั้น
ครับ
อันนั้นยังอีกแบบหนึ่งแล้วแต่ปีนี้มันมีอะไรหลายอย่างมากมายกระท่อม เรามองทางฝั่งนี้เนาะฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้เป็นฝั่งรถเนาะ
ครับ
อันนี้ล้อรถอันนี้หัวรถนะกระท่อมดูออกไหมกระท่อมดูออกไหมมาปีนี้พี่ก็วางแผนทางด้านเวทีถือว่าใหญ่มาก
ด้วยครับ ครับ
เพราะว่าเวทีอย่างต่ำต้องหกเมตรต่อคันรถแห่ตัวเนี้ยทีนี้มีการแผนอะไรบ้างหนึ่งก็คือตู้หน้าก็หมุนได้เหมือนเดิมนะกระท่อมหมุนได้แปดใบเหมือนเดิม
ครับ
ตู้หลังก็หมุนเหมือนเดิมกระท่อมหมุนเหมือนเดิม แต่ความพิเศษขึ้นมาก็คือทางด้านโครงทัดจะมีส่วนผสมบนรถแห่เยอะมากขึ้น เวทีก็เปิดข้างปกติละ
ครับ
ทีนี้เปิดข้างแล้วปุ๊บมีอะไรมาพิเศษ ก็คือพี่จะมีโครงทัดข้างบนอีก อีกสองชุดเนี่ยขึ้นไปอย่างเงี้ยอีกสองชุดเนี่ยโครงทัดปุ๊บเนี่ยจะมีคานไฟขึ้นมาอีกชุด พับมาจากหลังคาเนี่ยกระท่อมใช้ระบบไฮดรอลิกดันขึ้นมาจากหลังคาเลย
อ๋อเอาเอานอนไว้ใช่ไหมครับ
นอนอยู่บนหลังคาไว้ทีนี้ตรงนี้ก็จะมีตู้กลางลายได้อีกสี่ใบเนี่ยสี่ใบเนี่ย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 สี่ใบขึ้นมาอย่างนี้เลยเนี่ยนี่นี่กลางได้จะขึ้นมาพร้อมโครงทัดอย่างนี้เลยเห็นไหมมันจะตอบโจทย์เวทีมากขึ้น
อ๋อ ครับ ครับ
สำหรับแบบเนี้ยทีนี้ตู้เห็นไหมปัญหาของรถแห่ คือเสียงกลางฝั่งนี้กับข้างหน้ามันดอกเท่ากันมันก็เลยเสียงเหมือนกัน
ครับครับ
ทีนี้ถ้าเราแบบไม่ซีเรียสเราก็ปิดกลางนี้เลยไม่ต้องเปิด ใช้กลางนี้แทนจะได้เสียงที่ละมุมเยอะพอสมควรเนี่ยขนาดราคาข้างบนที่ฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาแต่แต่ก่อนตู้ยื่นเรามีแค่ฝั่งเดียวใช่ไหมกระท่อม
อ๋อ ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ตอนแรกพี่เอาตู้ยื่นสองฝั่งนี้แหละตู้ยื่นมาเสียงเนี่ยแต่มันกินพื้นที่เยอะ ข้างละหนึ่งเมตรกินพื้นที่เวทีไปแล้วสองเมตรทางด้านฟังก์ชันตู้ยื่น
ครับ
พี่ก็เลยเอาตู้ยื่นไว้ข้างบนเลยเพื่อให้ข้างล่างเวทีมันใหญ่มากขึ้น ทีนี้ด้านด้านหน้าเนาะทีนี้เรามาดูหัวรถเดี๋ยวดูด้านข้างว่าเป็นยังไงนี่สมมติที่หัวรถนะกระท่อมล้อล้อนี่กระท่อมกระท่อมต้องดูให้เป็นนะเอออันนี้ก็เวทีลิ้นชักออกมาอย่างนี้ใช่ไหมกระท่อมเวทีลิ้นชักสอง step เหมือนเดิมของเราอันนี้ก็เป็นเวทีไฮดรอลิกที่เปิดปีกขึ้นมาอืม
ครับครับ ครับ
แต่ปีนี้เราจะเพิ่มอีกหนึ่งอีกหนึ่งชุดขึ้นมา ก็คือทัดไฮดรอลิกขึ้นมาอีกจะเป็นจะมีโครงทัด ดันออกมาอย่างนี้เลยกระท่อมแล้วก็จะมีเสาเลยกระท่อมมันจะดันออกมาอย่างนี้เลยแล้วก็มีเสาอย่างนี้มาด้วยเนี่ยเนี่ยเสาก็รับหน้าไฟพอดี
เพื่ออะไรครับ
ก็เพื่อใส่ไฟเองกระท่อม ลูกค้าก็สามารถใส่ไฟตรงนี้ได้เลยไฟตรงนี้ไฟตรงนี้ได้หมดเลยอืม
อ๋อ
จะเป็นประมาณนี้ไม่ใช่มาแค่นี้กระท่อมโครงตรงนี้ก็อยู่นี้กระท่อมเนี่ยอยู่อย่างนี้ตั้งอยู่อย่างนี้กระท่อมเนี่ยมันจะเป็นทรงนี้เลยสำหรับเวทีนี่ก็ตู้กลางอยู่อย่างนี้เลย
ที่เป็น
ทีนี้อย่างเป็นอย่างนี้อย่างคานตัวนี้กระท่อมที่พี่ว่าเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นคานหน้ามาอีกกระท่อมเนี่ยคานคานหน้ามันจะออกมาเป็นอย่างนี้เลยกระท่อมเนี่ยนี่ก็มีเสาออกมาอย่างนี้เลยกระท่อมเนี่ยออกมาอย่างนี้เลยเนี่ยคานหน้า จะเป็นเหมือนกับเวทีเยอะมากขึ้นเลยในการออกแบบ
ครับ
ก็นั่งออกแบบนั้นแล้วดูกระดาษของพี่ดิเนี่ย ไม่รู้อะไรต่ออะไรกระท่อมเนี่ยเต็มไปหมดกระท่อมเนี่ยหลังกระดาษหลังกระดาษเนี่ยมีอะไรขนุนขนาดเต็มหมด
โอ้โห
เห็นไหมการทำฟังก์ชันแต่ละงานอย่างพี่นั่งเงียบเนี่ยพี่คือเก็บพลังในการวางแผนออกแบบแต่ละอย่างเพราะว่าการวางแผนเนี่ยเราดูตรงนี้อีกแบบหนึ่งกระท่อมไปอยู่หน้างานจริงอีกแบบหนึ่งนะเพราะว่ามันจะมีอะไรติดหลายอย่างติดตรงนั้นติดตรงนี้ทำอย่างนี้ก็โจทย์ก็คือเรื่องน้ำเนี่ยกำลังแก้ปัญหาเรื่องน้ำว่าทำยังไงน้ำน้ำถึงจะไปลงห้องเครื่อง
ครับ ครับ
อืมก็สำคัญมากเพราะว่าเรามีการเจาะหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างอืมเนี่ยอย่างคันนี้แต่ก่อนหลังคามันจะเป็นอย่างนี้นะกระท่อมหลังคาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ รถแห่รถคันหลังคาเป็นอย่างนี้แต่ปีเนี้ยหลังคาจะไม่เหมือนอย่างนี้ต้องหลังคาเราก็ต้อง เนี่ยเป็นเหลี่ยมนี้กระท่อมเนี่ยเป็นเหลี่ยมอย่างนี้เนี่ย เพราะว่าเราจะเอาตู้เสียงกลางลงมาข้างในนี่ตู้เสียงกลางแล้วก็คานลงมาข้างในนี่ คิดออกไหมกระท่อมเนี่ยเนี่ยคานคานจะวางอยู่บนหลังคาอย่างเงี้ย
ครับ จะทำลึกลงไปอีกเหรอครับ
ทำลึกไปอีก
อ๋อ
แต่ความสูงรถเราก็พยายามให้มันได้ความสูงที่พอดีสี่เมตรยี่สิบให้ได้แต่ได้ความสูงรถทำไปอย่างเงี้ยสิ่งที่น่ากลัวคือน้ำใช่น้ำขังนี่แหละคือปัญหาเลยแหละคือบนรถแห่ลูกค้าต้องเข้าใจว่ามันเป็นรถแห่เคลื่อนที่
น้ำจะขังครับ ครับ
แล้วฝนตกเนี่ยบางทีถ้าบ้านเราทำไม่ดีกระท่อมยังเต็มเลยน้ำเนี่ยอย่างร้านเราเนี่ย
ครับ
ตื่นเช้าไปเป็นไงน้ำเต็ม นั่นแหละแต่บ้านเพราะว่าบนรถแห่เนี่ย มันมีประตูหลายจุดจะประตูอะไรจะอะไรต่ออะไรเนี่ยมันก็ชอบวิ่งเข้าอยู่แล้วน้ำ
ครับ
ส่วนหลังคานี่พี่ก็จะทำให้น้ำไหลออกหน้าหลังเอา
เจาะเจาะรูเหรอครับหรือว่า
หน้าหลังอ่ะ ก็เปิดเลยเปิดไหลหน้าหลังเลยอืมไม่ให้น้ำท่วมอยู่ตรงเนี้ยอืมเพราะข้างบนเนี่ยข้อดีคืออะไรอย่างตัวเนี้ยลูกค้าใส่ไฟใช่ไหมล่ะใส่ไฟไฟเสร็จแล้วเราสามารถเก็บไฟบนหลังคาได้เลยอืมจะเหมือนตรงนี้เลย
อ๋อ
ส่วนใครสงสัยว่าตู้จะไม่โดนฝนเหรอตู้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะเราก็จะใช้ผ้าใบผ้าใบตัวคลุมทั้งตู้เลยคือผ้าใบตัวนี้จะทำมาเพื่อตู้โดยเฉพาะ
อ๋อ
คือปิดทั้งตู้ไม่ให้โดนฝนอืมหลายคนถามว่าทำไมไม่ทำหลังคาเลย มันทำได้แต่ค่าใช้จ่ายมันก็สูงขึ้นในกระท่อมอย่างกระทำหลังคาเนี่ยปิดเนี่ยเอาคิดเล่นในกระท่อมแค่เพิ่มหลังคาตรงเนี้ยเพิ่มนี่เป็นแสนคิดอย่างนั้นเลยไม่ต้องคิดมากแสนกว่าแล้วกันเพราะว่า
ครับ
ไฮดรอลิกต้องสองกระบอกสองกระบอกจุดละห้าหมื่นแล้วเท่าไหร่แล้วคิดว่าเป็นแสนแล้วยังไม่รวมเหล็กรวมมันพัดอีกอืมหลายอย่าง
ครับ อืมก็เลยซื้อเอาผ้ามาคลุมสูงกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ ก็มีหลายอย่างกระท่อมคือเราก็ต้องคำนึงถึงงบลูกค้าด้วยอย่างเราทำอย่างเงี้ยเราก็ขอลูกค้าเพิ่มนะไม่ใช่ว่าเราทำราคาเดิมเพราะว่าไฮดรอลิกมันเพิ่มมากขึ้นความยากเริ่มงานมากขึ้นอย่างราคาเราคุยกับลูกค้าเอาราคาด้วยไหมเพิ่มกันประมาณนี้ถ้าลูกค้าเอาเราก็ต้องทำให้ลูกค้าเราจะพยายามให้ลูกค้าได้เลือกทุกแบบเวทีเปิดข้างของสองฝั่งธรรมดาเวทีลิ้นชักเวทีเลื่อนโอ้โหเรามีหลายอย่างตู้หมุนหน้าเอาไหมตู้ยื่นเอาไหมฟังก์ชันเรามีให้ลูกค้าเลือกหลายอย่างแต่ลูกค้าเลือกต้องการ
ครับ ครับ ก็คือฤดูกาลหน้านี้ได้เห็นแน่นอนใช่ไหมครับ
ได้เห็นแน่นอนฤดูกาลหน้าสำหรับลูกค้าที่อยู่ตรงนั้นก็ ลูกค้าก็เรียกแบบเก่าคือคือมันหลายแบบอย่างทำอย่างนี้ก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มเงินกันอีกก็ทำกันแล้วแต่ลูกค้าเลือกประมาณนี้แต่ก็ให้เวลาเราในการทำด้วยนี่แหละคือหลักๆเลยกระท่อมเราทำรถแห่เนี่ยห้าเดือนพร้อมส่งทั้งระบบพร้อมรับงานใช่ไหมล่ะถือว่าหนักมากถือว่าโอ้โหทำยากมากแต่ตอนนี้คิวรถแห่บริษัทเราตัวเนี้ยนู่นถึงปีใหม่แล้ว
ครับ ครับ
<laughs> จากที่ออกพรรษาก็คือคือยากแล้วในการทำงานคือถ้าจะให้เราทำให้จากที่ออกพรรษาเนี่ยก็คือจะได้แค่ระบบกับตัวถังตัวถังที่ยังไม่มีสีมีอะไรแต่รับรองว่าได้แห่แต่ระบบสียังไม่เสร็จระบบไฮดรอลิกเสร็จหมดประมาณนี้ถ้าใครเอาแบบเร่งด่วนออกพรรษาเนี่ยก็ทำ
ครับ ก็รอติดตามได้เลยครับฟังก์ชันรถแห่ใหม่เดี๋ยวได้ชมกันแน่นอนครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ